Channel นายทาลอตพยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ กากบาทกลางฝ่ามือ ตามหลักการดูลายมือของ ดั้งเดิมก็คือจากฮินดูประเทศอินเดียและทางฝั่งยุโรปที่รับเอา ความรู้นะคะจากการดูลายมือศาสตร์การดูลายมือนะคะ ของทางอินเดียเข้าไปเผยแพร่ทางฝั่งยุโรปบวกกับ เรื่องของเอ่อจิตวิทยานะคะ และ การวิเคราะห์ด้วยประสบการณ์ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือวันนี้เราจะมารู้จักนะคะ ความหมายของกากบาทกลางฝ่ามือ จากมุมมองถึง สามมุมมองด้วยกันก็คือ หนึ่ง ศาสตร์ดูดวงศาสตร์ดูลายมือของฮินดูอันนี้ก็คือเป็นแบบ original นะคะเริ่มแต่เริ่มแรกเริ่มต้นเมื่อกว่าสองร้อยปีที่แล้วศาสตร์ดูลายมือจะเริ่มที่อินเดียนะคะของฮินดูจากนั้นก็เผยแพร่ไปในฝั่งยุโรปฝั่งจีนฝั่งญี่ปุ่นและมาฝั่งเอเชียค่ะอ่าเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มีคนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะและเป็นกากบาทที่ถูกต้องจะต้องเป็นกากบาทที่เกิดมาจากเส้นวาสนา นะคะ และกากบาทนี้จะต้องอยู่ระหว่างเส้นสมองและเส้นใจนี่คือกากบาทกลางฝ่ามือที่แท้จริงนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างนี้นะคะก็คือเส้นวาสนามาแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะคะซึ่ง มีเส้นสมองคือตรงนี้แล้วก็เส้น ใจคือตรงนี้แล้วก็มีเส้นจากเส้นใจมาทับแบบนี้เกิดเป็นกากบาทกลางฝ่ามือ ทางฝั่งฮินดูนะคะบอกว่า Misty X หรือกากบาทกลางฝ่ามือเนี้ยจะทำให้ประสบความสำเร็จในอาชีพค่ะเนื่องจากมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำสูงนะคะทำให้เขาคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างสูงส่งในอาชีพซึ่งตัวเองจะต้องได้เป็นผู้นำและก้าวขึ้นสู่ในระดับของความเป็นผู้นำและยังจะ ทำให้คนอื่นๆจดจำเขาหรือเธอได้แม้แต่เขาหรือเธอนั้นจากไปแล้วนะคะเสียชีวิตไปแล้วพาสเวไปแล้วก็ยังมีคนจดจำนั้นแสดงว่า มีทั้งความเก่งนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงที่ดีด้วยนะคะนี่คือคำทำนายนะคะของทางฝั่งฮินดูทีนี้มาดูคำทำนายของทางฝั่งยุโรปนะคะ ฝั่งยุโรปบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่แท้จริงนะคะ อย่างที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วเนี่ย มันเป็นกากบาทที่เกิดมาจาก เส้นสมองก็คือ mind และเส้นใจก็คือ emotion emotional ดังนั้นจะเป็นคนที่คิดตัดสินใจ ที่อาศัยทั้งอารมณ์ ความรู้สึก และสมอง ความชาญฉลาดในการตัดสินใจ จึงทำให้เขาเป็นคนที่มีความครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ และก็เป็นคนที่ ทำอะไรจริงจัง ลงมือทำจริง ก็คือคิดเป็นคิดสร้างสรรค์ แล้วลงมือทำ เขาจึงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ และยังมีสัญชาตญาณที่แรงกล้า เป็นคนที่มีอำนาจจิตที่แรงกล้านะคะ มีความ creative connect to mind นะคะ ก็คือมีความคิดสร้างสรรค์ที่ สัมผัสหรือว่า ส่งตรงมาจากความชาญฉลาด แล้วก็อารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นจึงส่งผลให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เฉลียวฉลาด ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำ และยังมีอำนาจจิตนะคะ มีอำนาจจิตที่เหมือนกับคนที่สามารถที่จะคาดการอะไรได้ แม่นยำนั่นเองนะคะ อันนี้คือทางฝั่งยุโรปนะคะ ทีนี้พอมาถามถึงคนที่มีประสบการณ์ของการมีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นยังไงนะคะ หนึ่งคือเป็นคนที่ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อันนี้คือเอาจริงๆนะคะ คืออาจารย์เองเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในมือซ้าย นะคะ หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวา นี่คือเส้นหลักที่ชะตาชีวิตถูกกำหนดนะคะ มักจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จากอันตรายและอุบัติเหตุ เวลาเจออุบัติเหตุอะไรก็จะ จากที่จะต้องเจ็บมากก็เจ็บน้อย เรื่องเสียเงินเสียทองควรจะเสียมากก็เสียน้อยหรือไม่เสียเลย ชีวิตเหมือนถูกจัดวาง บางทีก็เจอกับเคราะห์กรรมนะคะ แต่ก็ผ่านพ้นความทุกข์ความลำบาก เคราะห์กรรมต่างๆมาได้นะคะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นยืนใหม่ได้นะคะ มีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน เวลาตกทุกข์ได้ยากลำบาก ก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ นะคะ ต่อไป มีอะไรอีก ประจากประสบการณ์ก็คือเป็นคนที่มีสัญชาตญาณ มีลางสังหรณ์ มีซิกเซนส์นะคะ เช่น ถ้าไปในสถานที่บางสถานที่ที่มันมีลักษณะของพลังงานนะคะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีจะรู้สึกถึงความเบาสบาย เย็นสบาย และรู้สึกถึงความปลอดภัย แต่ถ้าไปในสถานที่ที่มีพลังงานแห่งความชั่วร้าย ความโกรธแค้นนะคะ ภูตผีปีศาจแบบเลวร้าย ก็จะรู้สึกถึงอาการหนาวหนาวร้อนร้อนขนลุกและปวดหัว นะคะ นี่ก็คือเป็นประสบการณ์นะคะของคนที่มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครสนใจในเรื่องของสัญลักษณ์และเส้นต่างๆในฝ่ามือ สนใจที่จะเรียนรู้ศึกษาดูลายมือด้วยตัวเองนะคะ อาจารย์ก็ได้ทำคลิปออกมานะคะ ในเรื่องของสัญลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์รูปปลา สัญลักษณ์รูปกากบาท สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม สัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม และรวมถึงเส้นต่างๆที่เกิดขึ้นบนลายมือ ที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะ ก็เข้ามาดูกันใน playlist นะคะทำไว้หลายบทเรียนแล้วนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ